วชีพจะวางวาย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
จริงเหรอ
อย่าบอกนะ ถ้าบอกมันแล้วมันจะฆ่ามึงตาย
จริงสิ
โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยมองหน้ากูทำไมแต้มแต่แดม
ไม่ร้องทำไมอ่ะ
แม่ขอ
ใครขอ
แม่ก็ขอ
แม่คนไหนขอ
เจ้าภาพ
เอาไม่เจ้าภาพ
มึงไปขอฉากอื่นก็เราให้เขาฉากหน้าก็ได้
อย่าพังดูด
นู่น ฮะ
อย่าพังดูด
อะไรอย่าพังดูดวะ
อย่าพูดดัง
เฮ้ยคำหัวนี่วะ
อย่าบิงชื่อจอก
ฮะ
อย่าบิงชื่อจอก
อย่าบิงชื่อโจ
อย่าบอกชื่อจริง
เฮ้ ทำไมวะ
มันถอกมึงอย่าบาม
ฮะ
อะไรอ่ะ
มันถามมึงอย่าบอก
อ๋อ
มันเตะข้ากะ
มันแต่ค่ากาม
มันตามข้าแก
เฮ้ยจริงอ่ะ
หัวหน่อย
อย่าพังดูดอย่าพังดูด
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
หีมันดู
เฮ้ย
หูมันดี
หายไม่ต้องห่วงเด้อบางคำไม่ต้องพูดก็ได้ ก็พูดตรงๆไปเลย เออหูมันดูหูมันดิมก็พูดไปสิ
จะไปกลัวมันจับได้
มึงพูดซะชัดเลยทีนี้
อย่าพังดูด
เอ้ยนี่กูรู้แล้ว ไอ้หูไม่ต้องพูด ไอ้เวน มาซะเต็มหูเลย เข้าไป อะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
ไอ้เวรในขวดยังไง
มันชอบมึงอย่าบาม
เออ
มันถามมึงจะบอก
หูเป็นไง หูมันดี
หูมันดี
เออแต่ลุงอะหีไม่ดู
เอ้ย หูไม่ดี
เฮ้ย บอกแล้วอย่าพูดถึงหูไง เออ
เพลงแขกไงฮีดู
เออกูชอบฟังอยู่โรงพยาบาลกูฟังทุกคืน
อ่า
ลุงนี่จ้องแต่หูเลยนะครับเนี่ย
ลุงเขาเกิดมกราเขาเลยลามก
ลุก เหมือนมึงไง ไอ้หนู
ครับลุง
เดี๋ยวพูดเลยพูดให้ฟังเลย นักรบใหญ่แห่งไทยเหนือไม่มีใครไม่รู้จัก
นักรบใหญ่
ลุงนี่นาสู้ที่ไหนมีชัยชนะที่นั่นไม่เคยแพ้
ใหญ่
ลุงชื่อว่า รา
ลาลา ลา ลาลาลาตอนรามคนลา
เลิกแล้วเหรอ
ลาลาลาไม่มียักษ์หาขโมยเขากิน
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไปลิเกขี้ขโมยแล้ว
กูก็โบกมือและลาแล้วด้วย
ลิเกนะเนี่ย ขี้ขโมยจริงๆอ่ะ
ก็มึงไง
ฮะ
ชอบตักกับข้าวกลับบ้านด้วย
อ้าว
ทุเรศ กูไม่อยากพูดหรอกลิเกยังไม่ทันกินกันเลยตักกับข้าวกลับบ้านใส่ถุงกันละนาวเลย แม่งกูไม่ชอบเลย
ทำไมแล้วรู้ได้ไง
รู้นี่หัวหน้า
ทำไม
ของผมหายไป2 ถุง ยางวงสีแดงกูอะ แม่งขโมย
ดีนะกูใช้มิชลิน
เงาล้อมัดเลยเหรอ
โห ใช้ยางรถมัดด้วย
ถังใหญ่
อ่ะ ไอ้สาระไอ้พวกนั้นลุงบอกชื่อลุงเลยลุงมีชื่อว่ารามินทน
ครับลุง
<laughs> นักรบแห่งไทยเหนือ
นี่เอาติดตัวไว้เผื่อต้องใช้
ยังไม่ใช่ ไอ้หนูเป็นไงอึ้งอึ้ง
แล้วลุงมีลูกมีเมียหรือเปล่า
เอ้า จะบ้าอายุปูนนี้ไม่มีได้ไงลูกมีแต่พัดภาคจากกันเมียมีแต่ไม่ธรรมดานะเมียก็เก่งชื่อว่านาตยา
รามินทน
เก่งทั้งผัวทั้งเมียเฮ้ย
โหนี่น่าจะแย่งั้นเหรอ
นั่นไงกูว่าแล้ว
นั่นไงเป็นเรื่องแล้ว
มิทา ทำไมทำแบบนี้ลูก
กูมินทรา สายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์
เฮ้ย
แห่งแผ่นดินไทยใต้ กูมาเจอมึงก็ดีไล่แก่ มึงขี่ม้าลากแม่กูจนแม่กูต้องตายกลางสนามรบวันนี้กูจะตัดหัวมึงแก้แค้นกับแม่กู
โหเอ้ย ลงให้น้ำไอ้คนชั่วอย่างมึงกินไปถ้ากูรู้สักนิดว่ามึงคือสายเลือดโลกอะไร น้ำที่ให้หมากินดีกว่า
อย่าปากดีแก
มา
มึงเตรียมตัวตายได้เลย
อย่าฆ่ากัน เนี่ยเดี๋ยวถ้าใครตายคนหนึ่งเดือดร้อน กูต้องเป็นพระเอกอีก
เฮ้ย เอาสิ